ใครที่ชอบใส่เครื่องประดับแบบชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ว่าใส่แล้วต้องสวยแล้วก็ดูดีคู่นี้เหมาะมากๆเลยค่ะ วันนี้แป้งจะพามาดูชุดเพชรหัวใจที่อยู่ตรงหน้านี้เลย ชุดนี้นะคะเขาก็จะมีกำไลแล้วก็มีแหวนค่ะ เป็นดีไซน์ของเพชรหัวใจทั้งสองแบบเลย เดี๋ยวพามาดูกันที่ตัวกำไลก่อนเลยดีกว่าค่ะ ไฮไลท์ของกำไลวงนี้นะคะ เขาจะอยู่กันที่ตัวดีไซน์หัวใจที่หันหน้าเข้าหากันแบบนี้ค่ะ เป็นดีไซน์หัวใจที่เราฝังเพชรสวิตมาให้เป็นการฝังแบบจับหนามเตยค่ะ แข็งแรงทนทานค่ะ ฝังแบบเต็มวงเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ตัวเพชรสวิตที่เราใช้นะคะ เลือกมาใช้ เราจะใช้เป็นเพชรสวิตเกรดคุณภาพค่ะ น้ำเขาจะสวยขาวใสแล้วก็เล่นกับประกายไฟดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงจากในห้องนะคะ หรือว่าจะเป็นแสงจากธรรมชาติก็จะเล่นแสงสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ ส่วนรอบวงนะคะจะเป็นตัวเรือนทองที่เราขัดเงามาให้ค่ะ ดีไซน์เขาก็จะเรียบๆนะคะ และที่สำคัญค่ะ สีของกำไลอะค่ะเขาจะเป็นทองที่เหลืองอร่ามนะคะ ไม่ติดเหลืองจ๋า ใส่แล้วจะขับผิวแล้วก็ทำให้ผิวของเราดูผ่องมากๆค่ะ พามาดูตัวเรือนใกล้ๆกันอีกครั้งดีกว่าค่ะ วงนี้นะคะ ขนาดของเขาจะเป็นขนาด free size ค่ะ วิธีการสวมใส่ก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่บิดกำไลทั้งสองฝั่งนะคะ ขึ้นหรือลงตรงข้ามกัน แล้วก็สอดข้อมือเข้าไปนะคะ แล้วก็บิดกลับมาในลักษณะแบบนี้ เท่านี้ก็จะทำให้กำไลนะคะ พอดีกับแขนเราแล้วค่ะ ใส่สวยใส่สบายแล้วก็ใส่ง่ายค่ะ เหมาะกับทั้งหยิบไปใส่ในชีวิตประจำวัน หรือว่าจะใส่ออกงานสังสรรค์ก็ทำให้ลุคเราน่าสนใจมากขึ้นด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจับคู่มาให้กับแหวนอีกวงหนึ่งค่ะ เป็นดีไซน์ที่เหมือนกับตัวกำไลเลย กับแหวนเพชรหัวใจวงนี้ค่ะ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันค่ะ ตรงหน้าเรือนนะคะ เราจะขึ้นรูปนะคะ เป็นรูปทรงหัวใจค่ะ แล้วก็ฝังด้วยเพชรสวิตนะคะ ตรงที่กลางเรือนค่ะ ฝังกันแบบ2ชั้นนะคะ ชั้นแรกตรงกลางอะค่ะ ก็จะฝังกันแบบจับน้ำเตย ส่วนชั้นที่2นะคะ ที่ล้อมรอบหัวใจดวงใหญ่ไว้ค่ะ จะเป็นการฝังแบบจับขอบล้อมรอบหัวใจดวงใหญ่ไว้ค่ะ ส่วนก้านแหวนนะคะ เราจะออกแบบมาให้มีขนาดที่เข้ากับรูปทรงหัวใจที่อยู่ตรงกลางเรือนค่ะ ขนาดของเขาก็จะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ใส่แล้วก็จะยังทำให้นิ้วของเรานะคะ ดูเรียวยาวอยู่ด้วยค่ะ ตัววงขัดเงามาให้นะคะ งานเนียบละเอียดสวยงามมากๆค่ะ พามาดูรอบวงแหวนกันชัดๆค่ะ ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ งานละเอียดแล้วก็ประณีตมากๆค่ะ วงนี้นะคะหยิบไปใส่ออกงานสวยสะดุดตาน่าจับตามองมากๆ เดี๋ยวให้ดูความเล่นแสงของเพชรนะคะ นี่เลย พออยู่บนมือของเรานะคะ เพชรเขาจะเล่นกับแสงมากๆ ทุกมุมมองทุกองศาเลยค่ะ วงนี้เรามีขนาดให้เลือกตั้งแต่ 47 จนถึง 64 นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นชุดเซ็ตที่เรานำมาจับคู่ให้วันนี้ค่ะ จะเป็นตัวกำไลเพชรหัวใจคู่กับแหวนเพชรหัวใจวงนี้เลยค่ะ เป็นดีไซน์ที่เล็กๆ น่ารักน่ารัก แต่ว่าใส่แล้วให้ความดูดีแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหาชุดเพชรดีไซน์แบบนี้อยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาแนะนำสินค้าของพูนทรัพย์ชิ้นไหนอีก รอชมกันด้วยนะคะ หากอยากชมสินค้าจริง สามารถแวะเข้ามาได้ที่หน้าร้าน หน้าร้านตั้งอยู่ห้างพันทิพย์บางกะปิ ขึ้นลิฟต์มาชั้น 3 ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือเลยค่ะ หรือสนใจสินค้าชิ้นไหนสามารถติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ inbox หน้าเพจ หรือพิมพ์แอดพูนทรัพย์จิวเวลรี่ตามนี้ที่บ้านเขียวได้เลยค่ะ พูนทรัพย์ยินดีให้บริการ ขอบคุณค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย